วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องใช้ก็จะมีวัตถุหนึ่งชิ้นค่ะจะเป็นลูกบอลเป็นตุ๊กตาหรือเป็นอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีเลยนะ แล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้ค่ะ 3 2 1 เริ่ม เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการจะให้ลูกบอลลอยค้างอยู่ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดฟังก์ชันตรึง เลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปตรึงจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกแนวนอน ใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วหมุนตามคลิปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก กดค้างที่ท้ายคลิปด้านล่างแล้วลากถอยหลังไปยังตำแหน่งที่เราต้องการที่จะให้ลูกบอลหยุดอยู่ค่ะ อยากให้หยุดถึงตรงไหนก็ลากถอยหลังไปเลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปให้ตรงกับจุดสุดท้ายของคลิปด้านล่างนะคะ จากนั้นกดแบ่งฉาก จิ้มที่คลิปด้านหน้าหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันทำซ้ำหรือคัดลอก จิ้มที่คลิปด้านหลังสุดหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปต่อกับคลิปด้านล่างได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปเมื่อกี้หนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกแนวนอน ใช้นิ้ว2นิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วหมุนตามคลิปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก ตัดส่วนท้ายให้เสมอกันด้วยนะคะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ